จากที่เมื่อวานนะครับที่เราไปที่ Amway Shop แล้วก็ไปซื้อ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ผมก็จะมาลองตัวนี้ก่อนนะครับ มันชื่อว่า Hydrating Mousse Cleanser ก็คือโฟมล้างหน้าแบบไม่ต้องตีฟองนั่นเอง ขั้นที่หนึ่ง เราจะต้องล้างมือให้สะอาดนะครับ แล้วก็ทำหน้าให้มันชุ่มชื้นก่อน กดออกมาเขาจะเป็นเนื้อโฟมเลยนะครับ ใช้แค่นี้ นิดเดียวมาลองดูว่า มันจะทั่วหน้าหรือไม่นะครับ แค่นี้นะนิดเดียว แปะปลายก่อน แล้วก็ทำความสะอาดเบาๆ เบาๆนะครับเบาๆ ไม่น่าเชื่อ ใช้นิดเดียวเอง เมื่อกี้ผมกดลงไปแค่ ครึ่งเดียวนะครับ ทั่วนะครับแล้วก็ฟอง ใช้ได้นะรู้สึกว่ามันทั่วนะ เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อน เดี๋ยวกลับมานะครับ รู้สึกว่า มันทำความสะอาดได้ดีจริงๆเลย เฮ้ยดีอ่ะ ใช้ได้ สะอาด อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับ Artistry Skin Nutrition Hydrating Artistry Skin Nutrition Hydrating.